งานภาพชวนหิวและสื่ออารมณ์ เล่าเรื่องได้อย่างเป็นธรรมชาติ ใช้ Ambient Sound แทนเสียงประกอบ ยิ่งทำให้ชวนหิวและน่าค้นหาไปยิ่งกว่าเดิม นี่คือนิยามที่ผมอยากจะบอกเล่าแบบสั้นๆ ให้ทุกคนได้รู้ แต่นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น โดยภาพรวมของภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นยังไงในความคิดของผม ลองมารับชมกันได้กับ Feel After That ในครั้งนี้ครับ The Taste of Thing ตำรับรักยอดคนก้นครัว เป็นภาพยนตร์สัญชาติฝรั่งเศส กำกับโดยคุณตรังอานฮุง ซึ่งได้มีบทบาทในการคว้ารางวัลสาขาผู้กำกับยอดเยี่ยม จากเวทีเทศกาลภาพยนตร์เมืองคาน และจัดจำหน่ายโดยค่าย How Distribution ค่ายโปรดของผมโดยส่วนตัวแบบสุดๆ เป็นค่ายสาย Art House แต่ดูง่ายอยู่เสมอ ทั้งน้องฮัก บอมีวันจาก Karma Link Portrait of a Lady on Fire และ Lost in Blue ระหว่างเราครั้งก่อน ที่ทั้งหมดมีอยู่บน Netflix สามารถเข้าไปดูกันได้ ผมแนะนำแบบสุดใจขาดดิ้นเลยครับ เพราะหนังค่ายนี้ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยแม้แต่ครั้งเดียว โดนเส้นตรงจริตทุกที เลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ดูกัน รวมถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับ The Taste of Things เล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างเชฟชื่อดังโดแดง ฉายา นโปเลียนแห่งอาหาร กับอูชินี่ แม่ครัวคู่ใจที่ทำงานร่วมกันมาอย่างยาวนานกว่า 20 ปี ซึ่งทั้งคู่มีความสัมพันธ์ทั้งในและนอกห้องครัวอันแสนลึกซึ้ง แต่แล้ววันหนึ่งเจ้าชายแห่งยูเรเซียได้เข้ามาพร้อมกับพ่อครัวคู่ใจ เพื่อมานำเสนออาหารกึ่งท้าทายให้ทั้งคู่ได้ลิ้มลอง ทั้งโดแดงและอูชินี่จึงต้องแสดงฝีมือให้เต็มที่เพื่อที่จะเอาชนะคู่แข่งให้ได้ แต่ระหว่างทางย่อมต้องมีอุปสรรคอยู่เสมอ พวกเขาจะสามารถผ่านมันไปได้หรือไม่ และความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะลงเอยยังไง คงต้องไปรับชมกันในโรงภาพยนตร์ครับ ซึ่งหลังจากที่ผมได้รับชมภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว ผมมีความรู้สึกกับภาพยนตร์เรื่องนี้ในแบบที่ค่อนข้างประทับใจ และมีเรื่องที่ต้องนำกลับมาคิดทบทวนอยู่พอสมควร จึงได้ออกมาเป็นประเด็นต่างๆ ดังนี้ครับ อย่างแรกที่ผมอยากจะพูดถึงคือเรื่องงานภาพที่เป็นงาน long take แต่ไม่ทำให้เราเบื่อและสะดุดไปจากตัวเรื่องเลยแม้แต่น้อย เรื่องของงานภาพเป็นจุดเด่นมาตั้งแต่เปิดเรื่องเลย เปิดด้วยการเคลื่อนกล้องที่ค่อนข้างรวดเร็ว และออกไปในทาง shaky cam หน่อยๆ แสดงให้เห็นถึงความเร่งรีบ และเป็นมืออาชีพในครัวที่จะต้องรวดเร็วอยู่เสมอ ซึ่งถ่ายเจาะให้เห็นถึงการทำงานในครัว และบรรยากาศการทำอาหารที่โคตรจะน่ากิน แต่เมื่อเรื่องเล่าไปถึงจุดหนึ่งจู่ๆการเคลื่อนกล้องก็ช้าลง และเน้นการโฟกัสที่มากขึ้น close up ให้เห็นความรู้สึกของตัวละครให้มากขึ้น แสดงออกให้เห็นถึงการเปลี่ยนจุดโฟกัสของเนื้อเรื่องที่ชัดเจน ซึ่งผมจะขอไปพูดเรื่องนี้ในช่วง part ของการเล่าเรื่องนะครับ โดยการถ่ายแบบ long take ก็จะมีความเสี่ยงมาก ๆ ที่จะทำให้คนดูเบื่อในการดูการเคลื่อนที่จากการตามตัวละคร และการแช่เฟรมที่นานเกินไป และดูเหมือนผู้กำกับจะรู้ถึงจุดนี้ดี จึงได้นำงานภาพมาผสานกับการตัดต่อที่รวดเร็ว และตัดเอา long take ที่ควรจะน่าเบื่อ เปลี่ยนให้เราโฟกัสในจุดอื่น ๆ แทน โดยจะส่งผลให้คนดูไม่รู้สึกเบื่อได้เลยระดับหนึ่ง และทำให้การดูหนังไม่ขาดตอน และไม่น่าเบื่อจนเกินไป รวมถึงมีจุดสนใจที่ช่วยให้เราสนใจจุดอื่นๆในเนื้อเรื่องมากขึ้นอีกด้วย อย่างต่อมาที่ผมอยากจะพูดถึงเลยคือ เรื่องของการเล่าเรื่องที่ค่อยเป็นค่อยไปอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ดึงดัน มี conflict ที่ทำให้ Impact กับเนื้อเรื่อง ผสานกับมุมกล้องที่มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงครึ่งหนึ่งของเนื้อเรื่อง และชวนให้เราตั้งคำถามในตอนท้าย การเล่าเรื่องของ The Taste of Things เป็นการเล่าแบบค่อยเป็นค่อยไป ตามติดตัวละครแบบใกล้ชิด และนำเสนอแง่มุมทางความคิดและความรู้สึกแบบค่อยๆ กระเทาะออกมา อัดรวมกันเป็นก้อนพร้อมกับสะสมไว้เป็นดั่งระเบิดเวลา ซึ่งการสะสมทั้งหมดได้ถูกระเบิดออกมาเป็น conflict ทางความรู้สึกที่ชวนให้ดำดิ่งเสียเหลือเกิน ทั้งในตอนจบก็ยังทิ้งคำถามให้เราไว้ในใจ ว่าที่สุดแล้วที่ทำมาทั้งหมดทั้งสองคนทำไปเพื่ออะไร มีความหมายอย่างไรกันแน่กับทั้งสองคน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนดูแล้วล่ะครับ ว่าจะตีความความรู้สึกที่เรามีร่วมกับทั้งสองคนมาตลอด 2 ชั่วโมงนี้ว่าอย่างไร แต่การเล่าที่ค่อยเป็นค่อยไปนี้ก็แอบทำให้ผมกังวล เพราะเรื่องนั้นค่อนข้างเดินไปอย่างเชื่องช้า และแอบน่าเบื่อนิดหน่อย กับการเลือกที่จะไม่มีสกอร์ประกอบเลยทำให้ผมหาวไปหลายทีอยู่เหมือนกัน แต่พอเจอเรื่องมุมกล้องที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยทำให้ผมว้าวจนตื่นเลย ในส่วนของมุมกล้องที่ได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้ ในแง่ของการเล่าเรื่อง ตัวภาพยนตร์สามารถผสานการเล่ากับการถ่ายทำงานภาพที่เปลี่ยนไปทางการเล่าการโฟกัสตัวละครโดยในช่วงแรกเป็นการเดินกล้องที่รวดเร็ว และเคลื่อนไหวอยู่ตลอด เป็นการโฟกัสที่ตัวละครอูชินี่ที่เป็นคนที่สามารถ run ครัว และการทำอาหารได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงปัญหาที่เธอต้องพบเจออยู่ เป็นการสื่อสารทางอารมณ์ของตัวละครนี้ได้ตั้งแต่จุดแรกที่เริ่มภาพยนตร์เลย แต่เมื่อพอผ่านไปได้ครึ่งหนึ่งของภาพยนตร์แบบพอดี การถ่ายทำงานภาพก็เปลี่ยนสไตล์ไปอย่างชัดเจน กลายเป็นการเคลื่อนกล้องอย่างเชื่องช้า และค่อยเป็นค่อยไป รวมถึง close up มากขึ้น โดยจุดนี้จะเป็นการเล่าผ่านทางมุมมองโฟกัสของโดแดงแทน แสดงให้เห็นถึงตัวตนที่มั่นคง พิถีพิถันอยู่เสมอ เพื่อให้เมนูนั้นๆ ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด บอกเลยว่าแค่ได้เห็นแบบนี้ผมก็อึ้งมากๆแล้ว ไม่คิดว่าจะได้เจอภาษางานภาพแบบนี้เลยในชีวิต เพราะตอนแรกผมก็แอบกังวลในการถ่ายภาพแบบแรกมากๆ เพราะแอบง่วงและน่าเบื่อนิดหน่อย แต่ก็อย่างที่บอกครับ พอเจอเทคนิคนี้เข้าไป ผมนี่ว้าวขึ้นมาเลย ซึ่งสิ่งต่อมาที่น่าพูดถึงเลยคือเรื่องของการไม่ใช้สกอร์ประกอบเลย แต่เลือกใช้งาน Ambient Sound ในการเล่าเรื่องแทน อย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้ครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่มีการใช้งานสกอร์ประกอบเลย แต่ใช้งานเป็น Ambient Sound แทน ซึ่งถ้าทำได้ไม่ดีเนี่ยบอกเลยว่ามีหลับ แต่หนังเรื่องนี้มีการใช้งานภาพผสานกับการเล่าเรื่อง ผสมกับ Ambient Sound ทำให้การสร้างบรรยากาศที่เข้ากับโทนเนื้อหาทำได้ดีมากๆ แล้วบอกเลยว่ามันโคตรจะ work กับตอนที่มีซีนทำอาหาร เพราะทุกครั้งที่มีการทำอาหาร เสียงกระทะหม้อชามรามไหเป็นอะไรที่ถูกขับเน้นออกมาอย่างชัดเจน แล้วใครจะไปคิดว่าเสียงจะทำให้เราหิวได้ขนาดนี้ ซึ่งบอกเลยว่าการดูอยู่ที่บ้านไม่มีทางเลยที่จะได้ประสบการณ์แบบนี้ครับ และอีกอย่างการเลือกใช้ Ambient Sound อย่างที่บอกไปว่าถ้าทำได้ไม่ดีอาจแอบมีง่วงได้ ซึ่งผมก็แอบมีง่วงบ้างในบางครั้ง แต่ภาพยนตร์ก็สามารถดึงเราขึ้นมาได้ทุกครั้ง โดยการใช้การเล่าเรื่องที่เสริมด้วย Ambient Sound ในทุกครั้งเลย และด้วยความที่ดูในโรงเนี่ยทำให้เสียงพวกนี้ดังกว่าปกติ เลยไม่ค่อยส่งผลกับความง่วงมากนักครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ คือเรื่องของงาน production ที่ถูก set up ออกมาได้ตามช่วงเวลา และช่วยให้บรรยากาศโดยรวมนั้นน่าหลงใหล อีกสิ่งที่อยากจะชื่นชมเลยคือเรื่องของงาน production ของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ที่มีการเซตฉากให้ดูย้อนยุคแบบสมจริง รวมไปถึงงานชุดที่ปราณีต เหมือนหลุดออกมาจากยุค 1,800 ไม่มีผิด ทั้งการไม่ใช้อุปกรณ์ครัวอย่างเตาแบบปัจจุบันเลย แถมยังให้เราเห็นวิธีการเติมถ่านลงไปในเตา ที่ตัวละครใช้ให้เห็นกันแบบชัดๆ และเมื่อถึงเวลามืดก็จะใช้เทียนในการให้ความสว่างจริงๆ สว่างจนแสบตาเลยครับ และที่ผมประทับใจที่สุดคือ ฉากกลางคืนที่ต้องเดินไปตามทางเดิน ก็มีการปล่อยให้มืดไปตามธรรมชาติ เป็นการจัดแสงที่ไม่ประดักประเดิดเลยแม้แต่น้อย และถ้ามืดก็คือมืดเลย ไม่เคยเห็นหนังเรื่องไหนที่บ้าบิน ปล่อยให้ความมืดเป็นไปตามธรรมชาติแบบนี้มาก่อนเลยทำไมกันนะ ทำไมถึงไม่ชิงออสการ์ในสาขานี้ หรือไม่ชิงสาขาไหนเลย โดยรวมแล้ว The Taste of Things ตำรับรักยอดคนก้นครัว เป็นภาพยนตร์อาร์ตเฮาส์อีกเรื่องที่ดูไม่ยากเลย แถมทำให้คนดูรู้สึกอินตามได้ง่ายๆ จากการเล่าที่พิถีพิถัน เจาะลึก และตามติดวิถีชีวิตของตัวละคร ดังเราเป็นส่วนหนึ่งในบ้านนั้นเลย รวมไปถึงการใช้งานมุมกล้องที่ชัดเจนในการเล่า และการใช้ Ambient Sound ประกอบการทำอาหารทำให้อาหารน่ากินขึ้นไป 300%แนะนำเลยว่าควรกินข้าวให้เรียบร้อยก่อนเข้าชมนะครับบอกตามตรงเลยว่าค่อนข้างเสียดายที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้มีบทบาทในเวทีออสการ์เลย เพราะภาพรวมที่น่าหลงใหลขนาดนี้ก็เลยแอบมีเสียดายเป็นธรรมดาครับ แต่ได้ข่าวมาว่าออสการ์ปีนี้สาขาภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมเนี่ยการแข่งขันค่อนข้างสูง เพราะตัวตึงค่อนข้างเยอะ แต่ไม่เป็นไรครับ แค่เรา enjoy กับภาพยนตร์แค่นั้นก็พอ เพราะนี่แหละคือสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะเลือกดูภาพยนตร์สักเรื่องครับ The Taste of Things ตำรับรักยอดคนก้นครัว เข้าฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ เช็ครอบให้ดีก่อนเข้าชมนะครับ เนื่องจากภาพยนตร์เข้าค่อนข้างจำกัดโรงพอสมควรเลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมความคิดเห็นของผมนะครับ ถ้าทุกคนได้ดูหนังเรื่องนี้แล้วมีความเห็นอย่างไร มาแชร์ your view and what you feel ของทุกคนได้นะครับ หรืออยากเสนอแนะอะไร สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย ผมรออ่านอยู่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนถึงตอนนี้ ผมฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่จากทางผมเอาไปด้วย แล้วเจอกันใหม่กับผม Mr. P จากช่อง In My View และนี่คือ Feel After That สวัสดีครับ